เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยมันเฉา เฉาไปเลยแล้วก็ เนี่ย ลูกมันจะ โดนแตนโดน อะไรไม่รู้มันเฉาได้ยังไงเนี่ย หาลูกดีไม่มีแล้วเนี่ย ก็เลย เลยต้องตัดทิ้ง เนี่ย เสียเลย ความความที่เขาร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันเฉามันเหี่ยวเนี่ย เลยคุณตาบอกว่าให้ตัดทิ้งซะมันเป็น มันเป็นอย่างเงี้ย เหลือไม่กี่ลูกที่เรากินได้เนี่ย เนี่ย แต่ลูกเสียนี่ต้องตัดทิ้ง นะ เหลือไม่กี่ลูก อันนี้ยิ่ง อื้อหือดูสิ มันเหมือนมีแตนมา มีแมลง เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยา มันก็เลยเป็นแบบเนี้ย มันเหมือนมีพิษอ่ะมันทำให้ มาตอมแล้วมันเฉาเลย อุตส่าห์ถนอม ไม่ได้ผลเลยเนี่ย เนี่ย อันนี้ยังสวยหน่อยอุ้ยตัดเลยไหม จะตัดเลยไหมเนี่ย เสีย ลูกเสีย สีเขียวนี้ยังดีอยู่ อุตส่าห์ทนุถนอม แต่นี้ก็ดูเฉา ตัดออกอีกอันนี้ก็เฉา ลูกมันไหม้เนี่ย ไม่มีสวยเลย อืม อ่ะ อุ้ยนั่นบินไปละ เนี่ยทุกคนมันยังไม่สุกดีเลย แตนมาเจาะละเนี่ยมันก็เลยมันจะไหม้อย่างเงี้ย เนี่ยเสียหมดแล้วนี่เฉาหมดแล้ว อืม ตัดเลย อย่างเงี้ย เนี่ยแตนมันกิน แล้วมันมาทำให้ ไหม้อีกต่างหากเฉา เสีย โอ้โหเสียเลยค่ะทุกคนเนี่ยดูสิ ยังไม่สุกดีเลย แตนทำเสียเลย เนี่ย มีอยู่สองลูก นอกนั้นมันไม่ มันไม่ดีอ่ะ ปีหน้าค่อยค่อยหายามาฉีด ปีนี้ไม่ได้ฉีดยา เออเนี่ย เนี่ยบินว่อนเลยเนี่ย มันฉลาดมากเลยอะ เวลาเรามามันก็บินหายไปหมดแล้ว เนี่ยรอยมันเจาะอย่างเงี้ย ทุกคนดูสิเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย อุ้ยหักแล้ว หักทั้งหมดเลย เหลือลูกเดียว แต่แอปเปิลสวยมากเลยค่ะทุกคน โดก ต้นเล็กๆแต่ดกมาก เนี่ย ต้นเล็กนิดเดียว ป๊าดกิ่งมันจะหักแล้วเนี่ย มันกี่ลูกแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอ้า หก เจ็ด แปด มีแปด ลูกกิ่งน้อยเดียว ผลไม้ปลอดสารพิษมันจะเป็นอย่างนี้แหละ มัน มีแต่แมลง มาเกาะมากินมาจิก ต้น ลูกฝรั่งน้อย ฝรั่งเชอรี่นี่ เห็นไหม เนี่ย ตัว ตัวอะไรมารู้แมลงมาเจาะ อันนี้ก็คือนกเจาะ ปลอดสารพิษ ผลไม้ปลอดสารพิษเป็นอย่างนี้ แมลงมันชอบมาก ลูกใหญ่มาก อุ้ยอันนี้ก็เสียแล้วเนี่ย เนี่ย กิ่งหักไปเยอะ หมดละ อืม อืม